ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม ถ้าจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในภาคใต้ ต้องนึกถึงจังหวัดภูเก็ต แต่ถ้าพูดถึงมหาลัยที่ดีที่สุดในภูเก็ต ต้องนี่เลยค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
คณะครุศาสตร์ของเราผลิตบัณฑิตครุศาสตร์เพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นและสังคม เราศึกษาวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างองค์ความรู้ทางสาขาการศึกษา บนพื้นฐานของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาสากล ให้บริการวิชาการและวิชาชีพแก่ท้องถิ่น
ที่นี่เราพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นและสังคม ตามเกณฑ์มาตรฐานของจรรยาบรรณวิชาชีพ พร้อมทั้งยังมีการพัฒนาระบบการจัดการที่ดี พร้อมทั้งยังมีคณาจารย์ประจำวิชาเอกที่มากทั้งประสบการณ์และความรู้
เรียนครูที่ภูเก็ตกับ 11 สาขาสุดปัง
น้องๆ คนไหนที่หลงใหลในเสียงดนตรี ต้องที่นี่เลยครับ สาขาดนตรีศึกษา เป็นวิชาที่มุ่งผลิตครูดนตรีที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านการสอนและทักษะทางด้านดนตรี จากคณาจารย์ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ นอกจากนี้สาขาดนตรียังมีการฝึกซ้อม จึงทำให้มีประสบการณ์นำไปใช้ได้จริง และยังเน้นให้ความสำคัญถึงความสามัคคีระหว่างนักศึกษา ทำให้นักศึกษามีความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนมีวินัยที่นำพาให้สำเร็จการศึกษาเป็นครูดนตรีที่มีคุณภาพในอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คณะครุศาสตร์ Faculty of Education Modern Faculty ความเป็น Unity ของการทำงานเป็นทีมนะคะ เป้าหมายของเราคือการผลิตและพัฒนานักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีเป็นผู้ปฏิบัติ และมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 คณะเราทำงานด้วยการขับเคลื่อนโดยใช้เทคโนโลยี ความทันสมัย และความเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ของท้องถิ่นนะคะ เพื่อที่เราจะสร้างวัฒนธรรมของการทำงาน มีโมเดลที่เรียกว่า EDU นะคะ โดยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้เกียรติการทำงานบนความไว้วางใจซึ่งกัน แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะ เป้าหมายของเราก็คือการที่เราจะมีนักศึกษาครูที่จะสู่ท้องถิ่น และสามารถเป็นผู้ที่มีปฏิบัติตนได้อย่างแท้จริงค่ะ อาจารย์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ทีมของอาจารย์ก็จะมีในส่วนของการทำงานร่วมกันค่ะ
สวัสดีครับ ครูดูแลงานวิชาการ งานวิชาการของคณะไม่หนักนะครับ เราต้องชนะ ชนะอะไรไม่สำคัญเท่ากับชนะใจเราเองนะครับ สู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ในนามฝ่ายบริหารคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในการทำงานแนวทางการบริหารงานของคณะครุศาสตร์ของเราดำเนินการบนความเชื่อมั่น ความไว้ใจ และความร่วมมือ โดยเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งบุคลากรการศึกษา คณาจารย์ นักศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกๆฝ่าย ที่เราจะร่วมมือร่วมใจ เชื่อมั่นไว้วางใจ แล้วทำงานให้เกิดประสิทธิภาพส่งผลดีกับคณะครุศาสตร์ทุกๆฝ่ายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ่ายกิจการนักศึกษา พัฒนาบัณฑิตในทุกมิติ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี เพื่อผลิตบัณฑิตในศตวรรษที่ 21
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คือการให้บริการแก่สังคม ซึ่งถือเป็นความสำเร็จตามจุดเน้นและจุดเด่น ที่สะท้อนให้เห็นเป็นลักษณะ
เพื่อผลิตและพัฒนา ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้อย่างมีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นสู่ระดับประเทศ
โดยเป็นผลที่เกิดขึ้นของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตตามปรัชญาที่ว่าปณิธาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจะต้องเป็นบัณฑิตที่มีคุณธรรม สู้งานและก็จิตอาสาครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว
มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ